ในภาษา JavaScript ครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเพื่อกรองข้อมูลสมาชิกใน array ที่เราสนใจได้นะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า filter นั่นเอง ซึ่งคำสั่ง filter นะครับ จะใช้สำหรับกรองข้อมูลใน array ของเรานะครับ ตามเงื่อนไขที่เราทำการกำหนดขึ้นมา ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ผมทำการสร้าง array number ขึ้นมาครับ มีสมาชิกด้านในก็คือตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิ่งที่ผมต้องการก็คืออยากจะตรวจสอบว่าในตัวเลข ห้า ตัวนี้นะครับ ตัวเลขใดบ้างนะครับ เป็นเลขคู่ จะทำการตรวจสอบอย่างไรนะครับ วิธีการครับ เราก็จะให้ array number ครับทำการเรียกใช้คำสั่งก็คือ filter นะครับ ก็จะเป็น number filter นะครับ วงเล็บเปิดปิด ด้านในวงเล็บเปิดปิดเนี่ยก็จะทำการวนลูปข้อมูลสมาชิกที่อยู่ใน array number นะครับ มาใช้งานทีละตัวนะก็คือตัวแปร item นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น item และก็ arrow นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบว่าสมาชิกแต่ละตัวที่ไปดึงมาจาก array number เนี่ยนะครับ ตัวเลขใดบ้างนะครับที่หาร สอง เราได้เศษศูนย์นะครับ ก็คือ item mod สอง เท่ากับเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้าหาร สอง ลงตัว แสดงว่าตัวเลขนั้นเป็นเลขคู่ใช่ไหมครับอ่ะก็เอาตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมาตรวจสอบทีละตัวเลยนะครับ ผลลัพธ์จากการตรวจสอบนะครับ หรือว่าผลลัพธ์จากการกรองข้อมูลเนี่ย เราก็จะได้เลขคู่มาใช้งานใช่ไหมครับ ผมก็จะให้เก็บเลขคู่ดังกล่าวเนี่ยลงไปที่ตัวแปรที่ชื่อว่า arr ครับ ซึ่งเป็นตัวแปร array ที่เก็บข้อมูลตัวเลขที่เป็นเลขคู่เอาไว้นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเลข สอง กับเลข สี่ นะครับ เป็นเลขคู่ โดยนำเอาเลข สอง กับเลข สี่เนี่ยนะครับ ไปบรรจุอยู่ใน array ที่ชื่อว่า arr นั่นเอง